วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะทุกคนอยู่ในอยู่ในเต็นท์เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะกลับบ้านแล้วไง ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงนะเดินทาง ทั้งที่การขับรถที่นี่จะเร็วกว่าบ้านเรานะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คงประมาณเจ็ดชั่วโมงนะ ใช่ไหมเพราะที่นี่เขาขับเป็นไมล์ไงถนน ถนนเขาดีกว่าทุกคน อันนี้ก็ว่าจะทำผัดไทยวันนี้มื้อเย็นของที่นี่นะจ๊ะ เป็นผัดไทยไข่ ก็อย่างที่เห็นทุกคน เป็นแบบว่า อะไรที่ง่ายๆทุกอย่างสำเร็จรูปมาแล้วทุกคนนะ ว่าแล้วแล้วก็ผัดผัดผัดอย่างที่เห็นนะ โอ้ยจะพูดอะไรต่อนึกไม่ออกอ๋ออันนี้น้ำซอสทุกคน ถ้าสำเร็จรูปอะนะ เชื่อไหมว่าทำมาจากเมืองไทยเขาส่งมาขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ อร่อยมากเลยทุกคนแค่ถุงละเท่าไหร่ไม่ถึงสองปอนด์นะถุงนึงมีเส้นก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างให้หมดเรียบร้อยอย่างที่เห็นเนี่ยไม่ถึงสองปอนด์ก็ประมาณเจ็ดสิบบาททุกคน อันนี้ก็ต้นหอมนะ เพราะว่าเราไม่มีขึ้นช่ายเราก็ใส่ต้นหอมเชื่อไหมที่บ้านนะย่าก็เคยปลูกต้นขึ้นช่ายนะในกระถาง มันขึ้นทุกปีเลยทุกคน
ดีนะผัดไทย
เอาว่าแล้วเราก็ผัดกันไปนะ ก็รสชาติทุกอย่าง